สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เริ่มวันนี้ กระทรวงมหาดไทย แจ้งด่วนที่สุด ถึงทั่วประเทศ โดยหนังสือระบุว่า ตามที่กระทรวงมหาดไทย ได้ขอความร่วมมือบุคลากรในสังกัดสวมใส่เสื้อสีเหลือง ตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือเสื้อผ้าไทยสีเหลือง ประดับเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่กับเข็มที่ระลึกตราสัญญสัญลักษณ์ พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แทนการแต่งกายปกติในทุกวันจันทร์ที่เป็นวันทำการ รวมทั้งในวันหรือโอกาสอื่นที่เหมาะสม และให้แต่งเครื่องแบบกากีคอพับ ในวันพุธที่เป็นวันทำการนั้น บัดนี้กำหนดระยะเวลาขอบเขตการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ ระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้สิ้นสุดลงแล้ว เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการปฏิบัติราชการ กระทรวงมหาดไทย จึงขอให้จังหวัดขอความร่วมมือ บุคลากรในสังกัดแต่งกายด้วยเครื่องแบบกากี คอพับ หรือเครื่องแบบของหน่วยงานในทุกวันจันทร์ที่เป็นวันทำการ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และแจ้งอำเภอพิจารณาดำเนินการต่อไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ